สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พามาจ้องปลาครับมื้อนี้ครับผม จอบบ้อนแล้วครับผม ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าครับ 4 โมงเย็นครับผม เรามาจ้องปลาครับ เพื่อได้ไปโขกน้ำแกงครับผม ถ้าฟุกก็สิได้ต้มนะครับผม แห 9 ศอก 5 เซนครับมื้อนี้ครับ ทำงานมึงครับผม แล้วค่อยมาลุ้นกันครับผม สิมีตัวขึ้นบ่ครับผม มีเวลาบ่หลายครับ ยำนี่บาทเนี่ย เต็ม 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 เต็มเต็มครับ ดอกนี้ครับ เต็มเต็มครับ ลุ้นนำกันครับผม เม็ดขึ้นครับ เม็ดขึ้นแล้ว เม็ดขึ้นแล้ว โอ้ย เห็นบ่เนาะครับ เหลี่ยมตานี่ เม็ดขึ้นแล้ว เม็ดขึ้นแล้ว เฮ้ย ลองไปสำรวจมั้ง โอ้ ทางไหนวะ โธ่ เล่นเร็วขนาด เหี้ย วาด มันออกแล้ววะ เหี้ย ฮะ โอ้ เฮ้ย เนี่ย ไผกึ่มนะครับผม ต้องแม่นแน่ตรงเนี้ย อัน โอ้ แม่นแล้วครับ ไงครับผม โอ้ คนตัวนึงอ่ะ มีสองบ่ ฮะ สิหมานแท้ ฮะ ไผมีอีกตัวนึงอ่ะ ฮะ โอ้ย นี่นะครับ เอาไว้กันครับผม ฮะ ได้ต้มแล้วครับ ได้ต้มแล้ว ขึ้นใส่ต้นหน้าต้นตามันนี่ มาเรียแล้ว ใส่สิมีอีกอยู่ครับผม ไผอยู่ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ลงมันเฮา อุ้ย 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 เฮ้ย แหม เก็บครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เดี๋ยวจะลงไปงมเองครับผม เชื่อมีอีก มันไผอยู่นะ ไผจอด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 อยู่ปลายังวะ แต้มสองบ่วะ เป็นปลาเข็งใหญ่เนาะ ปลาเข็งคือตัวใหญ่แท้ เอากันนะตัวนี้ เข็งใหญ่นะ โอ้ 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 อีกตัวนึงนะ เดี๋ยว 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 พ้อปลาค่ออีกตัวนึงครับผม อีกปลาเข็งมันไปก่อน บาทสองครับ บาทสอง เฮ้ย มาอยู่ บาทสอง บาทสองนี่ครับผม โคมเดียวได้สองตัวครับผม มาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ เอาปลาเข็งกัน ว่าอยู่วะ ไถสองเที่ยอยู่ไง มาแล้วครับ มาแล้ว มา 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 โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บแหแล้วหาอีกจักหม่องครับผม เดี๋ยวเอาแหขึ้นแล้วก็จะไปจ้วงอีกจักหม่องครับผม สิค่ำแล้วครับผม นะครับ ลองอีกจักหม่องเนาะ สิค่ำแล้ว ตอนลงไปเก็บแหได้ปลาหมอเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ ติดแหขึ้นมา อายุครับ ได้สี่แต้มครับ บาทเมื่อกี้ ให้ลองอีก หม่องนี้เบิ่งครับ บ่บ้อนก็จะกลับบ้านแล้วครับ ค่ำแล้ว ไปลองหาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม โอ้ น่ะ เอา มีลุ้นแล้วครับ โอ้ ขึ้นไกลโพด ลองมั้งครับ ลองมั้ง ลองมั้ง โอ้ มีเม็ดอยู่ เก็บตัว ไกลแฮงครับ เนี่ยบานดีอยู่นะ รอมันครับ จัก 10 นาทีครับผม ผลงานครับ นี่แหละครับผม ผลงาน ค่อสองตัว เข็งสองตัวแล้วครับผม พอได้ต้มอยู่ครับผม นี่ โคมเมื่อกี้สรุปแล้วบ่ได้ครับผม ปลามันขึ้นแล้ว หัวมันเข้าฝั่งครับ เหวี่ยงไปบ่ทันครับผม มันอยู่ไกลเกินครับ ถ้ามันขึ้นแล้วมันออกนอกฝั่งมาได้แน่นอนครับผม รอดูเม็ดก็บ่มี เห็นเม็ดขึ้นครับ บ่ไผ่บ่หยังเลย ก็เลยเก็บกู้ขึ้นมาเลยครับผม เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับผม หาอยู่หากินครับผม มื้อหน้าจะพาไปหาหยังก็คอยติดตามไว้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ